เอาออกแล้วเอาออกแล้ว ที่ว่าเป็นสายตำรวจที่ว่า ชื่อไอ้ตองนะ นั่นแหละเป็นสายตำรวจ เราเป็นสายตำรวจลองดูจะเป็นยังไงนะแล้วพูดมากเกินไปนะ
เราสัญญากันว่ายังไงครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ริรักก่อนวัยเรียนไม่แต่งงานก่อนวัยเรียน แล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถานที่
ตัวนี้พ่อศักดิ์บอกแล้วนะลูกนะ ไอ้หวยฮานอยหวยประเทศลาวหวยอะไรเนี่ยนั่นแหละ จะไปซื้อถูกได้ยังไงเนาะ9เลข9เลข9ประตูนะนั่นแหละ เข้าใจไหมเปล่านะลูกนะ จำไว้นะลูกนะ แล้วทีนี้ ลองมาไล่ดูอะไรหลายๆอย่างนะที่พ่อศักดิ์ทำไว้เกี่ยวกับการพนันตัวหวยนะ
ที่จะทำให้เรา อะไรการเรียนขาดตกบกพร่อง แต่ว่าศักดิ์จะพาไปดูอะไรนะลูกนะ วันที่พ่อศักดิ์สอบโรงเรียนนายจ่าทหารเรือ ได้ไม่ได้พวกเธอรู้จักดีใช่ไหมเทศสามนะยืนยันได้ใช่ไหม
เราค่อยไล่ลูกเราค่อยไล่ รัฐวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจของไอ้ แต่ละที่นะลูก รัฐวิสาหกิจแต่ละที่นะเอาเฉพาะเครือญาติตัวเองเข้าไปหรือเปล่าคิดว่ากูจะไปไล่เหรอฮะ
ตอนที่พ่อศักดิ์ไปสอบนะ เอารหัสปักหน้าอกเลยนั่นแหละใบแรกเกิด แล้วก็ใส่สูตรคณิตศาสตร์เข้าไปเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บ นั่นคืออะไร เห็นไหมผ่านหรือไม่ผ่านกี่คะแนนกี่คะแนนลูก แต่ มีคนอยากจะได้ไปอยู่ที่ ค่ายกาญจนบุรีหรือค่ายสุรศรี ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเดียวนะ ทีนี้ มาถึงสกลนคร จากการที่เราเป็นบุตร หรือเป็นหลาน เราต้องไปไล่ พ่อกับแม่เรา เลิกหรือยัง บุหรี่อนุโลม หวยเลิกหรือยัง ใช่ไหมยาเสพติดเลิกหรือยังหรือว่ายังมีกัญชา ที่มาแสดงตรงจุดนี้เพราะถามว่าถ้าอัดแท่งไม่ได้ ห้ามอัดนั่นคืออะไรลูก นั่นคืออะไรกัญชาเป็นอะไรครับ เป็นสารเสพติดประเภท5นะ ดีไหมเสพกัญชา จำได้ไหม ตอนนั้นที่มาจากโกหก อยู่ที่อุดรธานีบ้านเลขที่93หมู่2นะ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังรูปปลาลูกตัวใหญ่ปลาคาร์ฟพวกอะไรเดี๋ยวที่ผมเชื่อแล้ว
ในเมื่อมันผิดกฎหมาย เราก็ยังอยากจะทำ
เพื่อเดี๋ยวมีหยาดเดี๋ยวมีอยู่ตอน
พ่อศักดิ์ก็เลยจัดให้ซะ ใช่ไหมถ้ามึงมีอัดแท่ง โอเค ได้ แล้วไปจำหน่าย กูไม่ยอมตำรวจไม่ยอมใช่ไหมหรือว่าโพลิสไม่ยอมโพลิส ไม่ยอม หรือว่าปวลิศเสถียรยืนยงไม่ยอมอะไรก็ได้ใช่ไหมลูก แต่นี้ดูดีๆมันผิดกฎหมาย ใช่ไหมลูกเราก็ยังจะมาปลูก ก็แสดงว่าอะไร ฮะ ถ้าเด็กมันไปเสพแล้วติด สารเสพติดคืออะไร จำไม่ได้ใช่ไหม สารเสพติดคือ เริ่มต้นมาจากอะไรลูก เอาอย่างนี้ดีกว่าบุหรี่มีนิโคตินต้องการเพิ่มปริมาณที่มากขึ้น ใช่ไหม เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บก็ต้องมาหาตังค์กับเด็ก เห็นไหม จำได้ไหมจำได้ใช่ไหมนั่นแหละผิดกฎหมายไหม ทำไมคณะรัฐบาลไทยถึงอนุมัติ เราก็ต้องไปซักฟอกคณะ รัฐบาลไทยตอนเย็นนี้ใช่ไหมใช่ไหมลูกนี่คืออะไร นี่คืออะไร ในนี้ใครเป็นคนอนุมัติ ฮะ ใครเป็นคนอนุมัติปลูกใช่ไหมใช่ไหมที่บ้านใช่ไหมตอนนี้โอเค ล่ะ ผู้ใดว่าได้เรียนทุกมือนี่เสียใจนะครับเด้อกาหัวไว้มัด เด็กน้อยนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนตั้งแต่ อนุบาล บ่ละครับ อายุถึง ปีนี้ก็คือปี65 65จนไปถึงอายุ19 ปี 19 ปีเอาเทสะ3เป็นที่ตั้ง จำไว้นะครับนะเทสะ3ตอนนี้ใครบ้างที่เรียนมสทอยู่ มีอยู่ใช่ไหมครับมีอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ใครเรียนม.4
เห็นหรือยังเห็นหรือยังหลับตัวนี้นะเห็นพ่อศักดิ์วิ่งตกทรายหรือยัง ตอนสอบสมรรถภาพที่ว่ากางเกงในหลุดนะลูก อยู่ที่สระว่ายน้ำนะละ แล้วเราไปดูตอนที่พ่อศักดิ์สัญญาว่าจะเลิกบุหรี่ก่อน ตอนนั้น แล้วทีนี้ไปไล่ดูตอนนี้พ่อศักดิ์สอบสมรรถภาพ มีว่ายกบว่ายกรรเชียง ก่อนที่จะไปลงสระอยู่ที่ไอ โรงเรียนนายจ่าทหารเรือที่พ่อศักดิ์บอกอะไรไว้ ถ้าไปสอบก็คืออะไร ให้เอากางเกงในอาบน้ำไปด้วยนะ
แล้วทีนี้เรียนมทอยู่มีใช่ไหมลูกพ่อศักดิ์ให้เรียนฟรีก่อนนะน่ะ ไม่ได้คิดตังค์นะน่ะพ่อศักดิ์จ่ายให้แล้วน่ะ จ่ายให้เทสะ3นะ โอนตังเข้าตลอดนั่นแหละใครที่สมัครเรียน นะ ก็คือเรียนม.3 ไปด้วย ไม่ใช่จบม.3 มา เรียนม.4 ควบคู่กันกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะลูกนะเทศศาสตร์3นะเป็นตัวอย่างนะ ดูดีๆนะอาจารย์นะอย่ามั่วกับเด็กนะ มันกลับบ้านไปมันเปิดดูปุ๊บมันไปอ่านหนังสือมทแล้วนะ แล้วทีนี้ให้มันทำไปเรื่อยๆนั่นน่ะ หาง่ายๆนะหานักเรียนนะ มึงสอบ10 ครั้ง กูให้มึงผ่าน แต่ถ้ามึงสอบ10 ครั้งไม่ผ่านมึงพิจารณาตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปเรียนมทท แล้วทีนี้ แล้วขึ้นมาชั้นที่2ก็คือจำนวน24ชุดวิชา ถ้ามึงจำได้ถ้ามึงเข้าไปสอบเดี๋ยวจะเรียกไปสอบอีกทีหนึ่งตอนไหนก็ได้ สอบครั้งเดียวผ่านแสดงว่ามึงแน่นอนมาก นี่คืออะไรศิษย์พี่ใช่ไหมลูกศิษย์พี่เรียนจบมาแล้วไปเมื่อกี้นี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอย่าลืมนะ สารเสพติดด้วยเลยภายในประเทศไทย ส่งกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ส่งกระทรวงสาธารณสุขแล้ว จากสกลนครตรวจสารเสพติดภายในประเทศไทยเลยวันนี้ รวมแม้กระทั่งถุงยางอนามัยด้วยนะ แล้วก็รักก่อนวัยเรียนนะ เบื้องต้นส่งกระทรวงศึกษาธิการหน่วย